อ้าวสวัสดีครับวันนี้กิจกรรมทอผู้เฒ่านะครับ จะพาเกาะติดชีวิตของผู้เฒ่าครับผู้เฒ่านาร่อนครับ หรือว่าอุลตร้าแมนครับ วันนี้นอกจาก วันว่างๆแกทำอาชีพหลักคือทำนาแล้ว ปกติเนี่ยเขาใช้รถเกี่ยวนะครับ แต่แกก็ใช้รถเกี่ยวเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่าข้าวที่มันอยู่ลึกๆที่น้ำท่วมที่รถเกี่ยวไม่ได้ ก็ต้องมาย้อนยุคทำนากันครับเรามาดูนะครับ ข้าวแกก็เป็นข้าวพันธุ์ข้าวเหนียวพันธุ์กขกขหกครับ ส่วนหนึ่งเอาขึ้นฉางไปแล้วอีกส่วนหนึ่งแกก็ต้องมานวดเองครับทำนาย้อนยุควิธีแบบนี้หามาไม่ค่อยได้นะครับในปัจจุบันจะมากก็รถเกี่ยวรถสีแล้วก็เอาขึ้นฉางยุ่งฉางเลยต่างแห้งวันนี้ดูชีวิตของอุลตร้าแมนเอาคือตีแนวนี้
ย้อนยุค ย้อนยุคโอ้สมัยก่อนก่อนตะพ่อตะแม่
เอาว่าไป
พาตีแนวนี้
พาตีแนวนี้
แม่นเฮ็ดแนวนี้ล่ะตีแล้วก็เข็มมันหล่นแล้ว
ป๊อ ทิม
อืมเอาไว้ให้งัวกินเฟืองเข้าบ่ได้ทิ่มดอก
เอาว่า เลี้ยงงัวอีก
ยาม ยามฝนมันก็หายากเฟืองก็ได้เอาไว้ให้งัวให้ควายกิน
อืม
ตีย้อนยุค
<laughs> ย้อนยุคตีมันนี่นะโอ้
สามสิบปีขึ้นหลังเพิ่นพาเฮ็ดแนวนี้ล่ะ
อืม
แต่พ่อแต่แม่
อืม
ย่านลืม
อย่าลืม
อืม
นี่ลืมของ
ย่านลืม <laughs> ลืมของก็เลยเฮ็ด
เกี่ยวได้เกี่ยวมือ
เกี่ยวมือ
อ๋อ
ก็สิเกี่ยวยาวเนี่ยเอาไว้ให้งัวให้ควายกินเฟืองมันหั่น
อืม
เฟืองเข้านี่
อืม
ตีแบบนี้ลูกหลานก็เบิ่งไว้หั่นละเดี๋ยวมันสิบ่เห็น
มันจะบ่มีแล้วเนาะ
บ่มีแล้ว
อืม
มันเหลือเท่านี้ล่ะที่สิตีเข้าหั่น
แล้วก็โยนขึ้นกองฟาง
แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดแนวนี้ย้อนยุคย้อนสมัย
อืม อืมสมัยแต่ก่อนนี่ไม่ตีแบบนี้นะเนาะ
แม่น
พอสิแล้วเนี่ยโอ้ปีใหม่พอได้ก็สิแล้ว
เดือนสาม
เดือนสาม
ออกไม่สามค่ำเอาเข้าขึ้นเล่าพ่อแม่พาเฮ็ด
แล้วพอดี
แล้วพอดี
สมมุติเฮ็ดนาวันเดียวเกี่ยววันเดียวเนาะ
เสร็จแล้วขึ้นเล่า
มันยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเลยเนาะ
อืมตากสองมือเกี่ยวมือเดียวแล้วก็ขึ้นเล่า
อืม
บ่มีคือแนวนี้บ่คือแตะกอนไหนแตะกอนตีเข้าไปตีเข้าล้านนั่นล้านนี่กินเหล้าโทต้มไก่โอ้ยม่วน คู่มื้อนี้บ่มีแล้ว
แล้วเสร็จนานี่ทำอะไรต่อในสวนผักแป้น
แม่น
แล้วแป้นเราจะไปขุดกอยอีก
แม่น
โอ้ขุดกอยนี่เอาไว้ทำไมนะขุดกอยมันหมดหน้าบุญเลยเนี่ยเอาไว้ เอาไว้กิน
เอามาไว้เท่านึงกินมื้อใด ประซุมประซิมไปซั่นแหล้ว แขกมาก็ได้กินหนึ่งก้อย
เอาไว้รับแขก
ไว้รับแขก
เอากอยไว้รับแขกตัวนี้
แม่น
อือหือ วันวันนี้ การนอนกลางวันนี่ลืมไปเลยได้เนี่ย
บ่ได้นอน
มีแต่งานแต่การ เดี๋ยวก็ทำสวนผักแป้นหมดข้าวก็ทำสวนผักแป้นอีก
อืม
มันไปแล้วไปหากอยว่างๆเอาเข้าไป
บ่ได้ไปหาติ๊กตอนย้อนแหคือสมัยตะกี้แล้วไปหากินช้าบ่มีหม้องหาแล้วคุมื้อนี้
ปลากระเลี้ยงกิน
ปลาก็เลี้ยงกิน
อืม
เฮ็ดไปแนวนี้ล่ะ
อันนี้ก็ต้องปัดขี้ฟางออกนี่เนาะ
แม่น
ถ้าไปสีรถสีมันจะเป่าออกเลยเนาะ
ให้มันให้มันสะอาดจักหน่อย
อืมแต่เราก็ต้องปัดวันนี้เนาะ
แม่น
ต้องปัดวันนี้ อืม
กวาด ขี้เหงื่อเข้ารีดออก เฮ็ดไปแนวนี้ล่ะ
อืมกองฟางกัน
หาเบิ่งยากเด้อตาเตี้ยเอ้ยคุมื้อนี้
<laughs>
อึดแล้ว
ดาวผู้เฒ่า
อือ
แต่มันนี่ก็ทั้งตำบลนี่ก็มีแกคนเดียวเนี่ยมักติติ นวดข้าวแบบนี้เนี่ย
ก็จักว่ามีหลายอยู่เพิ่นบ่ เฮ็ดให้เห็น
อืม อันนี้นะลุ่มๆที่รถเกียร์ลงไม่ถึงเนาะ
เขาตัวนี้เขาดำ ดำลา
อืม
ดำนา ใต้หน้าเทิงเสร็จเหลือกล้า เหลือตะกร้าก็เลยได้ดำเลยได้ตีเอาแนวนี้
ลองฟัง
คันสิให้รถเกี่ยว พอดีกระเทิน พอดียาก
อืม
ก็เลยเกี่ยวเอาเกี่ยวถ่ารถ ก็เลยเลี้ยวก่อนรถ แต่ก่อนนั่นโอ้ยเขาตอกเป็นหมื่น
อืม
เกี่ยว แล้วก็มากองหาบมากองเลยบ่มีรถแก่เนาะ หาบมาแล้วมาโฮมลาน ลานก็บ่ได้ใช้ผาแยงคือคู่มือนี้
แล้วแต่ก่อนเอาขี้ควายทำบ่
เออ เอาขี้งัวขี้ควายมาลาดกอยน้ำแล้วลาด โศกหญ้าออกซะก่อนเด้จัง หาขี้ควายมา มาลาดแล้วก็ทาล้านน่ะล้านแห้ง หาบเข้าขึ้นมาใส่ละบาด
อืม
คู่มือนี่ปูผ้าแยงเขียวใส่โลด
<laughs> เอามองไหนก็ได้
ง่าย
ลานเห็นมองไหนก็ได้
เฮ็ดหม้องใดก็ได้หาเบิ่งยากเด้อสมัยแต่ก่อน
นี่ก็เรียกว่าทำนาย้อนยุคนวดข้าวย้อนยุคนะครับ
หมู่แต่ละหัวขวนเนาะ
อืม
ใส่เขาเบิ่ง
<laughs>
บักอันนี้เป็นบ้าบ่เขาเจ้าสิว่า
ย้อนยุคครับย้อนยุคนวดข้าวย้อนยุค
หาแบบนี้เบิ่งยากเด้นี่ อันไม้สองอันคอโลตีอยู่นี่ก็ บ่จักชื่อมันบ่
ไม่อย่างเขาเอิ้นไม่อย่าง
ไม้ขนาบ
ไม่ขนาบ
อืม
<laughs> ไม่ขนาบตีเข่า
โบราณ ขนาบตีเข่าโบราณโบราณพาเฮ็ดแนวนี้
อืม แต่บนไม้ขนาบบนนู้นน่ะเป็นอะไร
นี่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 
ไม้ขนาบไม้ขนาบ โอ้โหกู้ชีพ อ่ะนี่คือการนวดข้าวโบราณนะครับ มาเกาะติด ดูชีวิตของอุลตร้าแมนนะครับวันนี้ วันนี้ ต้อง เอาข้าวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยลุยผักต่อ ครับ ก็นี่คือการนวดข้าวแบบโบราณด้วยครับเด้อ
ฝากไปฮอด
ใกล้จะหมดแล้วครับ
ฝากไปฮอดทางใกล้ทางไกล
อืม
แถวกาฬสินธุ์
อืม
จังหวัดกาฬสินธุ์ย้อนยุคเด้อเบิ่งเด้อ พี่น้องเจ้าตีเข่า
<laughs> เอา ดูการนวดข้าวแบบโบราณครับ อืม ก็คงอยู่ประมาณนี้แหละครับวันนี้นวดข้าวจะเสร็จนี่ น่าจะอีกสองชั่วโมงข้างหน้าก็เสร็จแล้วก็ เอาฟางออกเอาอันเนี้ยเขาเรียกว่าข้าวลีบข้าวอะไรออกก็ต้องเอา เก็บใส่กระสอบขึ้นยุ้งฉางอีกไม่ต้องตากแล้วแบบนี้ครับ
บ่ได้ตากแล้วแล้วแล้วตากมาแล้ว
ก็เสร็จพิธี โอเคก็คงอยู่ประมาณนี้นะครับ สวนอุลตร้าแมนครับ
ขอบคุณนะครับ